เดี๋ยวไปวิ่งสูง โอเคเล่นเกมด้วยเหรอ
Ajumma.
Morning นะคะทุกคน เช้าวันนี้ก็เขาจะไปทำภารกิจที่ท้าทายค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นสวนสนุกเลยทุกคน อะไรที่หวาดเสียวหรือน่ากลัวเสี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เขาจะไม่เล่นเลยทุกคนเพราะเขากลัวมากพอวันนี้นะคะ ทุกคนเขาจะ challenge ตัวเองค่ะ คือเขาจะลุยสวนสนุก เฮ้ยเขาจะอะไรวะ ไม่ใช่อะไร อ๋อ แข่ง แข่งอะไรอะ แข่งกับท้านะทุกคน ที่สวนสนุกนะคะทุกคน มาดูกันว่าใครจะผ่านด่านต่างๆไปได้ก่อนกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้ขอไปอาบน้ำก่อน เพราะว่า ยังไม่ได้แต่งตัวเลย จะไปดรีมเวิลด์แล้ว ง่วงจัง นอนต่อ เลยต้องไปแหละ เพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปแข่งขันเกมกันเนี่ย เราก็มีตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยพร้อมสู้กับสิ่งต่างๆแล้ว ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Plantnery ที ที Intense Serum เป็นเซรั่ม ที ที เข้มข้นพิเศษที่สกัดจาก ที ที ทุกคนเวลาใช้นะคะ ก็หยดบนหน้าสองสามหยดได้เลย กลิ่นหอมจัง ตัวนี้นะคะทุกคนจะช่วยลดสิวฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นปัญหาของการเกิดสิว ดูดิตอนนี้นะคะทุกคนหน้าเขาแบบว่าไม่มีสิวเลยอ่ะทุกคนตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาคือดีมาก ช่วยควบคุมความมันแถมยังกระชับรูขุมขน เหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ เนี่ยทุกคนก็ทาให้ทั่วนะคะ แล้วก็เน้นบริเวณ T-zone ตรงไหนมีสิวอักเสบสิวอุดตันเนี่ยก็ใช้ได้เลยทาเป็นประจำเช้าเย็นทุกวัน แค่นี้ก็บอกลาสิวได้เลยนะคะทุกคน หลังจากใช้เซรั่มนะคะเขาก็ต่อด้วยอันนี้เลย Plantnery ที ที Sunscreen Acne Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นสูตรลดสิวคุมความมัน ปกป้องได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เป็นครีมกันแดดเนื้อเจลครีม เกลี่ยง่ายเขาชอบมากๆเลยเพราะว่าบางเบาซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทำให้เกิดสิวนะคะ แถมยังปรับสภาพผิวเนี่ยให้แข็งแรงอีกด้วย ตัวนี้นะคะทุกคนไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์สารเปลี่ยนสีพาราเบน และซิลิโคนผสมอีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนผิวแห้งผิวมันแล้วก็แพ้ง่าย แค่นี้ค่ะก็พร้อมลุยกับสวนสนุกแล้วค่ะ ไปลุยกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สวนสนุกนะคะทุกคน เราจะแข่งกันนะคะทุกคนในแต่ละด่านมีทั้งหมดห้าด่าน เราจะนับคะแนนทุกๆด่านนะคะ ทุกคนแล้วคนแพ้เนี่ยจะต้องโดนลงโทษค่ะสวนสนุกที่นี่นั้นโหดมาก เพราะว่าเราไม่ได้เล่นธรรมดาธรรมดาค่ะทุกคน ไปดูกันว่าใครจะชนะ
ไม่ใครสนใจที่กูขำเลยเหรอ
และภารกิจที่หนึ่งวาดภาพเหมือนบนรถไฟเหาะ
เฮ้ยมันจะไปทำได้ยังไงแค่กลัวก็กลัวเหลือเกินแล้วทุกคน
แต่จอ
แล้วมาดูกันเพราะปกติ skill วาดภาพของเขาเนี่ยเก่งกว่าแก
แต่ skill การเล่นเครื่องเล่นรถไฟเหาะของฉันดีกว่าแก
นี่เหรอ ตอนนี้นะคะคือลุ้นว่ากลัวก็กลัวทุกคนต้องวาดรูปอีกตายแน่ๆเลย
พร้อมรับโจทย์หรือยังพี่
พร้อมแล้ว
โจทย์ข้อที่หนึ่งเต่าบินได้มีคอเป็นยีราฟ
เต่าเต่าแล้วเต่าบินได้มีคอเป็นยีราฟเต่าบินได้เต่าเต่าบินได้ ตอนนี้แหละตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังเต่า
เราเป็นยีราฟเต่ามีหาง
โอ้
คอยาวไปปะวะ
มันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ว
จะวาดได้ไหมมันไม่ค่อยเหมือนเลย
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห เดี๋ยวแกว่าเลยแล้ว โอ้ยกระบอก ยังโอ้ยสบาย โอ้ จานจานจะหลุดจานจะ
เมื่อกี้โคตรน่ากลัวเขาลงมาขาสั่นเลยอ่ะ แล้วเขาก็วาดออกมาได้นะคะ คือรูปนี้ เหมือนไหมปะการังเหรอพี่ เป็นไงเมื่อกี้เป็นไง
แป๊บเดียวไม่รู้สึกอะไรเลยแบบแป๊บๆถึงละงง
ไม่ มันน่ากลัวมากขาสั่นไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ ไม่น่ากลัวเลยสำหรับฉัน
ใจหายเลยทุกคน
สำหรับฉันไม่น่ากลัวเลย
จริงเหรอ
แป๊บเดียวถึงละงงเหมือนกัน
ทุกคนใครเหมือนกว่า
แค่วาดอะไรของแกจุมา
อันนี้คอยีราฟเต่ามีปีกมุมสูง
มันดูไม่ออกแล้วเป็นเต่ามีปีกนี่เต่ามีปีกคอยีราฟถึงแม้คอมันจะหยิกไปหน่อย
ใครเหมือนกว่าเหรอ
โอ้โหชัดเจนขนาดนี้
โดน ทัชชี่หนึ่งคะแนน
โอ้เซ็ง
และด่านต่อไปก็คือวิหกสายฟ้าปะทะลูบิก
ปะทะ อะไรนะ
รู้อะไรนะพูดชัดๆนะ
ลูบิกปั่นมาก่อนพี่ให้ฝ่ายตรงข้าม และเรามาดูกันว่าหลังจากจบรอบหนึ่งแล้วใครที่ทำสีได้ครบด้านมากที่สุดหรือใครใกล้เคียงมากที่สุด
อ่า
เขาผู้ไม่เคยเล่นมันเลยเล่นแล้วก็ไม่สำเร็จ
ฉันก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ไม่เชื่อ
จริงๆไม่เคยเล่นไปลุย
พร้อมเลย อันนี้จะไม่หักใช่ไหมไม่เคยเล่นนี้เลยเนี่ยตอนแรกนึกว่าของเด็กมาตลอด
น่ากลัวไหมครับพี่อันนี้
น่ากลัวไหมคะ
เสียวนิดนึงนิดนึงเหรอ
นิดนึง
ให้จริงนะ
เอาแล้ว
ว้าวลอยแล้ว
อันนี้เล่นได้เลยเหรอ ยังไงวะเนี่ย
เอาเริ่มแล้วเริ่ม
เล่นไม่เป็นน่ะ
โอ้ยยากว่ะฉันทำไม่เป็น
ยากมากทำไม่เป็นอ่ะ ทำไงวะ
โอ้ยมันกูแล้ว
ไม่ยากมากเลยอ่ะ ทำไม่ได้เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยจะอ้วกว่ะ
จริงไหมเนี่ย ฮะไหวเปล่า เฮ้ยทุกคนทำจะอ้วก อะไรเขาหลับตาเขาหลับตา นี่ไม่ได้จะอ้วกแต่เล่นไม่เป็น
ฉันจะอ้วกแล้วหนึ่ง
เขาแก่พักฉัน
เอากูลงไป
ทำไมเขาได้แบบนี้อ่ะเฮ้ยไม่คิดได้เยอะกว่าฉันอ่ะ
แม่
ไม่แกหลอกฉัน แกหลอกฉัน แพ้ เขาไม่อ้วกไม่ไม่ไม่บนหัวเลยนะแต่ว่าเขาอะเล่นไม่เป็นจริงๆเว้ยแต่ทัชชี่จะอ้วกอะ
ไม่รู้รู้สึกแบบเวียนหัวตอนแบบเรามัวแต่เพ่งอันเนี้ยมันหมุนเรื่อยๆด้วยผมไม่ดูอ่ะแต่มันเวียนหัวจริงๆอ่ะแต่ผมได้ขนาดเนี้ยไหนแล้วอะไรโชว์
เหมือนเดิมเลย
เล่นไหมเนี่ยได้เล่นปะเนี่ยฮะเล่นเล่นมามา
เล่น
มาไปด่านต่อไปกัน
และด่านต่อไปเป็นด่านไวกิ้งคิดเลขเร็ว
ไม่ไปคิดเลขมาไวกิ้ง
ใช่ค่ะ
พลาดไปแล้วทำไม่ได้แน่เลย
ฉันไม่เล่นแล้วคนหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
เอาที่ทางเข้า
เข้า
พยายามอย่าไปนั่งเก็บกด มีเกมสุด โอเคเล่นเกมด้วย ไม่ต้องเกรงตา ตาต้องรอบดู แล้วมีใส่โม่งด้วย ตาแพ้เลยไม่ตา
โคตรโหดอ่ะเมื่อกี้จะตายตอนนี้มันขึ้นไม่สุดเหมือนเราจะตกลงมาให้ได้เลยทุกคนขาเขาสั่นไปหมดเลยอ่ะ
รู้สึกมันจบ มันจบเร็วมากเลยแป๊บๆก็มาแล้วอะ
ใช่แกกี้ดังมากเลยแต่คำตอบแน่นอนค่ะสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยถ้วน
ผิดทั้งคู่เลยพี่สองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะเฮ้ยไม่ได้สองร้อยเก้าสิบเก้าได้ไง เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบหก
สิบแปด
เนี่ยผิดแล้วพี่จบแล้ว
ยอมไปเลยไม่เป็นไรไม่ไม่ได้คะแนนทั้งคู่ไง
ไม่มันร้อยสิบ แต่เมื่อกี้โหดสุดละ
เออฉันจะอ้วกแล้ว
ไม่ไหวแล้วเขาจะว่าตาย
ดีที่ตอนยาดมไม่ได้แมส
สุดยอดแกคิดได้ไงวะมาถึงด่านต่อไปแล้วทุกคนนั่นก็คือด่าน
แกรนด์แคนยอนแข่งกินขนมปังให้หมดนี่เลยขนมปัง
เออ
เฮ้ยขนมปังใหญ่มากนี่ขนมปังฝรั่งเศสปะเนี่ย
กินให้หมดระหว่างเล่นเนี่ยนะ
ไปแล้วนะทุกคน โอ้โห ขนมปังเหนียวมาก โอ้โห แข็งมากเลยมันเคี้ยวไม่ออกอ่ะ
มันแข็งมากโอ้ย อย่างเงี้ย
จะกินได้ยังไง
โอ้ยฟันจะหัก ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โอ้ ไม่ แข็งมาก ขนมปังจุ่มน้ำหมดได้ไหม ไอ้ตัวเนี่ยหมุนนี่ว่าหมุน นานนานนาน มา มา ไม่ต้องกินไร มา วัดกันเลยว่าขนมปังใครเหลือน้อยกว่า
เขากินไปเยอะมากทุกคนใครเอาก็ชนะ
แต่เอาเอามาต่อก่อน โอ้โห
ทัชชี่เหมือนกัดไปนิดเดียวเอง
เนี่ยดูก็รู้ว่าฉันสั้นกว่า
ไม่ เขากินไปเยอะเขากินตรงกลางไป
เอาวัดความยาวดิวัดความยาวดิ
ไม่เขากินตรงกลางไปดูเนี่ย
สั้นกว่าดูดีๆเนี่ยดูดีๆ
และเกมนี้ก็คือ โอปป้าที่ชนะค่ะ
เขาเห็นแกถ้าไม่ได้กินเลยอ่ะมัวแต่กลัวน้ำโวยวายอยู่นั่นแหละ
ฉันกินทั้งเยอะ โอ้ฉันกลัวนะแต่ฉันกินไปด้วยฉันเอาไปละลายน้ำแล้วมากินด้วยมันแข็ง
แพ้อีกแล้วแล้วมาถึง ด่านสุดท้ายแล้วนะคะทีมงานให้อันนี้เรามา
ด่านเนี้ยคือด่าน Super Splash เก็บน้ำให้ได้เยอะที่สุด
แต่ยังไงถ้าก็ชนะไปแล้วอ่ะ
จะบอกว่าด่านเนี้ยคะแนนคูณสามพี่จากศูนย์อาจจะกลายเป็นสามตีเสมอได้เลยนะ
เฮ้ยถ้าเสมอก็คือมีคนแพ้เป็นเพื่อน
ใช่พี่
ทำไงก็ได้ขอแค่ให้น้ำเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่ใจเย็น
เดี๋ยวเราจะลงมาจากตรงนั้นเว้ย
โอ้ my god
เป็นแบบว่าน้ำตกลงมาแล้วมันจะมีน้ำสาดเยอะมากเราจะต้องเอาแก้วนี้เก็บน้ำให้เยอะที่สุดค่ะว้าวเลย
โอ้จะ
แกต้องแพ้ไปกับฉัน
จะให้กูแพ้ได้เลยชนะขนาดนี้ยังจะอีก
ไม่ได้เข้าข้างใครเลยพี่
กูอยากเงินเดือน
ทุกคนตอนนี้นะคะเราจะมาเก็บน้ำค่ะเก็บน้ำจากข้างล่างได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
โอ้ทุกคนคือทางไปคือสูงมากแล้วลงมาคือสูงมาก มันจะต้องมีน้ำสักหยดนั่นแหละหยดลงมาในนี้
ไม่น่าใช่สักหยดอ่ะดูทรงละหลายหยดแน่นอนแต่ประเด็นคือมันจะเข้าแก้วหรือเปล่า
หรือมันจะเข้าเรา
น่าน่ะเด้
ไปแล้วทุกคน
ว้าวว้าวว้าว ว้าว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 
ทุกคนตอนนี้เรากำลังขึ้นไปแล้วค่ะ
ว้าย ห้าพิซซ่า มันลงแล้ว
มันเก็บมาได้แค่นี้จริงๆไม่เอาอะไร มันต้องแพ้ไปกับฉัน เราจะมีหมวกไปทำไมอะเมื่อกี้ ฮะ โอ้โหพยายามมากพอเลย
ครับ
ทุกคนตอนนี้เราจะรอเก็บน้ำจากที่เขาล่วงลงมานะคะเป็นโอกาสสุดท้ายเพราะมันน้อยเหลือเกิน มาแล้วทุกคน เอาลงเอาลงมาแล้วทุกคน
โอ้ย
เพียบ
ชัดเจนชัดเจน
มันจะแพ้อะไรตลอด
คนแพ้ต้องโดนลงโทษแบบหนักหน่วงบอกเลยว่าจะเป็นคืนอะไรที่โหดอำมหิตเหี้ยม
แค่นี้ก็โหดเหลือเกินแล้ว
ที่สุดในสวนสนุกนี้ เจอแน่ไป โดนทำโทษ
ไม่
โอ้ย ร้อนว่ะ แดดก็แรงเหงื่อออกหน้ามันอย่างเงี้ยสิวจะขึ้นไหมเนี่ย
ก็แกไม่ยอมใช้เซรั่มทีทีกับกันแดดลดสิวของ Plantnery บอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากยิ่งแดดร้อนแดดร้อน แดดออกเหงื่อเยอะขนาดนี้ก็คือชิวตัวนี้นะคะทุกคนยังควบคุมความมันได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยลดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยคือดีสุดๆบอกเลยนะคะว่าใช้ดีจริงๆบอกเลยทุกปัญหาสิวและตอนนี้ Plantnery ที ที Intense Serum เนี่ยเขามีแบบซองด้วยนะทุกคนต้องรีบไปจัดกันแล้วนะคะ
โอ้ยวันนี้ผมไม่ทากันแดดอะไรมาเลยนะเดี๋ยวลองเปิดดูที่ว่าตอนนี้สีมันเปลี่ยนหรือยัง
หน้าหมองเลยพี่
ตายแล้วไปจัด Plantnery Tea Tree แป๊บ และบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ก็คือเครื่องเล่นที่สุดแสนจะทรมานอำมหิตอำมเหี้ยมที่สุดในสวนสนุกแห่งนี้ ไงล่ะบทลงโทษผู้แพ้ ทรมานแล้วสิ หน้าดูทรมานไหมล่ะแต่คนที่ทรมานกว่ากูนี่แหละยืนรอโคตรร้อนเลย
เล่นอะไรไม่รู้โคตรน่าเบื่อเลย
แกบ่นเบื่อไอ้คนที่ยืนรอเนี่ยเบื่ออีกมาดูแกแบบคุณปู่อย่างเงี้ย
ทุกคนบอกเลยนะคะว่าวันนี้เป็นการ challenge ตัวเองนะคะแล้วเขาก็เป็นผู้แพ้อย่างที่คิดไว้เลยค่ะทุกคนว่าดาชี่เนี่ยเซียนในการเล่นสวนสนุกนะคะทุกคนนี่จะมาเขาไปเล่นสวนสนุกต่อที่ไหนไม่รู้
เกาหลี
คอยดูแล้วกันทุกคน อี พี ต่อไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ถ้ามีใครถามมาว่าเบื่อกันบ้างหรือยัง ฉันคงทำได้เพียงแค่ยิ้มบางๆต่อไปเท่านั้น ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เราสอง ว่าเธอยังน่ารักไม่ซ้ำเลยสักวัน